ตอนนี้คนไทยทั่วประเทศ พูดกันแต่เรื่องนายกรัฐมนตรีสองคน คำถามคือว่า ทำไมคนไทยเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทย มีนายกรัฐมนตรีสองคน ทำไมไม่เชื่อว่า ประเทศนี้มีนายกรัฐมนตรีคนเดียวนั่นคือเศรษฐาทวีสิน ความจริงครับ ความจริงก็คือว่า ทุกคนมองเห็นเหมือนกันหมด หกเดือนที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินไม่เคยมีผลงานใดๆเลยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่เห็นก็คือรับแขกแจกของร้องเพลงไปงานอีเวนต์ไปต่างประเทศ แต่เมื่อ ดอกเตอร์ทักษิณ เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงออกมา ถนนทุกสายมุ่งไป หาทักษิณ เขาจึงเชื่อไงครับว่า คนมีอำนาจตัวจริง คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง คือทักษิณชินวัตร ดังนั้นพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า นายเศรษฐาทวีสินคือนายกรัฐมนตรีคนที่สองเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมาย แต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงคือทักษิณชินวัตร